นี่นะคะ คือที่ที่เรามาเล่นสกีกันนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านประมาณ เจ็ดแปดโลนะคะ ไม่ไกลสักเท่าไหร่ ซื้อบัตรตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ไปเล่นสกีข้างบนนี้นะคะ อ่า อันนี้สำหรับคนที่เขาเก่งแล้วนะคะ เขาจะขึ้นจากด้านล่าง แต่เรา แต่เราเล่นไม่เก่งเราก็จะไปขึ้นด้านบนนะคะ โอเค ปุ๊บ อืม ทำไม
Aber nicht weiterfahren.
นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็
Kann elfmal fahren, was? Alle Tage.
ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะไปจ่าย เข้าไปในซองนี้จ่ายตังค์แล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะคะ ขึ้นลิฟต์ไปค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปเพื่อที่จะสไลด์ลงมาจากตรงนู้นนะคะ ใครไม่ลงมาก็แล้วไปเนาะ นู่นค่ะ ขึ้นมาลงมาแล้วเราก็จะสไลด์ตัวลงมานะคะ เด็กคนไหนที่เขาเล่นเก่งๆเขาก็จะสไลด์ลงมาเข้าซอกไป จ่ายตังค์ครั้งหนึ่งก็เล่นได้ประมาณสิบสามยูโรก็เล่นได้ประมาณสี่ห้ารอบหกประมาณหลายรอบเหมือนกันนะประมาณหกเจ็ดรอบนะคะ แล้วแต่จะเล่นกี่รอบนะคะ อ่าลิฟต์อันที่เห็นขึ้นขึ้นตรงนั้นก็เป็นลิฟต์สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่ใครสนใจต้องการจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะ เป็นลิฟต์สำหรับผู้ใหญ่ค่ะสำหรับผู้ใหญ่ก็จะขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ ก็จะอีกราคาหนึ่งนี่นะคะ แดดก็กำลังจะหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้แดดจะหมดอากาศก็จะเริ่มหนาวนะคะ คนก็จะเริ่มทยอยกลับกันแล้วเนาะนี่ค่ะ ลิฟต์ก็จะเริ่มว่าง เมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดีเลยเลือกที่จะถ่ายเป็นวิดีโอคลิปดีกว่านะคะ และตัวนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟร้านขายอาหารที่เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดแบบเป็นซุปเป็นพวกอะไรที่มันเร็วๆนะคะ นี่เลยค่ะ